สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการสร้าง Data Table นะครับ ในรายการแต่ละรายการสามารถกดดู detail หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละรายการได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับคือตาราง Data Table ของเรานะครับ สามารถกดบวกเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมของรายการนั้นได้นะครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ เราสามารถดูรายการเพิ่มเติมของรายการนั้นได้นะครับ เราจะใช้ Library ตัวเดิมนะครับของ jQuery เหมือนเดิมในการทำ Data Table ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเค เราเลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเจออยู่หลายส่วนนะครับ ทั้ง JavaScript html css แล้วก็ Ajax นะครับ อย่างแรกเลยส่วนแรกเลยนะครับ เราต้องมีข้อมูลก่อน เราจะเอาข้อมูล เราจะเอาข้อมูล Ajax ตรงเนี้ยไปใช้งานนะครับ เราก็ copy มาเลยนะครับ copy มา เป็นข้อมูลทดสอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะดึงมาจากฐานข้อมูลในส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเอาประยุกต์ใช้แทนข้อมูลตัวอย่างนี้ได้นะครับ ผมจะตั้งชื่อมันว่า example json นะครับ แล้วก็วางลงไป Ctrl V วางลงไปนะครับ แบบนี้เราก็ได้ข้อมูลที่จะแสดงเพิ่มเติมแล้วนะครับ โอเค เราก็กลับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเอาเป็น html แล้วกันนะครับ เป็น html ก่อน copy มา copy table มานะครับ เราต้องสร้าง table ก่อนแบบนี้ เราก็วางลงไปนะครับ แล้วเราลองมา refresh ดู เราก็จะได้หน้าตารางหรือว่าหัวตารางแบบนี้นะครับ ซึ่งยังไม่มีข้อมูลอะไร เราจะใช้ JavaScript นะครับในการดึงข้อมูลมาแสดง ข้อมูลของเราก็คือ example json นี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ JavaScript ในการดึง แล้วก็ copy มาเลยนะครับ copy มาลากลงมา copy แล้วก็สร้างแท็ก script ให้มันหนึ่งตัวนะครับ script แล้วก็ Ctrl V วางลงไปนะครับ Ctrl V วางลงไป ต่อไปให้เราเอา jQuery สอง ลิงก์นี้ไปใช้งานนะครับ คลิกขวาแล้วก็คัดลอกที่อยู่ลิงก์นะครับ เอามา ผมจะเอาใส่ไว้ในส่วนหัวนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ วางลงในแท็ก script src แบบนี้นะครับ ก็ Ctrl V วางลงไป กลับมาเอาอีกอันหนึ่งครับ คลิกขวาแล้วก็ copy script src เหมือนเดิม แล้วก็ Ctrl V วางลงไปนะครับ แล้วเราลองมา refresh ดูนะครับ ปึ๊บ นี่มันก็จะขึ้นว่า data table warning ไอ ดี ajax error error ตรง ajax ใช่ไหมเดี๋ยวเช็คสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ มันบอกว่ามันหา ajax ไม่เจอ ajax ก็คือตรงนี้ ซึ่งมันหาข้อมูลไม่เจอ มันก็เลยดึงเข้าตารางไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องใส่เป็น example e x a m p l e json แบบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราลอง refresh ใหม่อีกทีหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ มันก็จะหาข้อมูลเจอแล้ว หาข้อมูลเจอแล้วนะครับ แต่ว่า css เรายังไม่ได้ไปเอาครับ เราก็มาเอา css ก่อนแบบนี้นะครับ เราก็ copy ไป Ctrl C copy นะครับ แล้วก็สร้างแท็ก script สร้างแท็ก style ของ css หนึ่งอันนะครับ สำหรับใครที่เป็นมืออาชีพแล้วก็สร้างแยกนะครับ ผมแนะนำว่าให้สร้างเป็นอีกไฟล์หนึ่งนะครับสำหรับ css โอเคนะครับ เราก็เอาลิงก์อันนี้ไปเหมือนเดิมนะครับ ของ jQuery คลิกขวาครับ คัดลอกที่อยู่ลิงก์ css นะครับ แล้วก็มาไว้ในส่วนหัวนะครับ เป็นลิงก์ css นี่นะครับ วางลงในแท็ก href นะครับ ตรงนี้วางลงไปปุ๊บ เราก็จะมีสาม สามลิงก์นะครับ นี่หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองกลับมาดูผลลัพธ์ลองโหลดคลิกขวา นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูลตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้สามารถคลิกเพื่อดูรายการเพิ่มเติมของแต่ละรายการได้แบบง่ายๆเลยนะครับ สามารถ search ข้อมูลได้ด้วย แค่นี้เราก็ได้ Data Table แบบที่สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ ที่ทางด้านหน้าปุ่มคลิกรายละเอียดมันไม่ขึ้นก็เพราะว่าผมไม่ได้ใส่รูป มันก็เลยหาไฟล์รูปไม่เจอนะครับ ตรงนี้ครับ คลิก Open แล้วก็ close png ตรงนี้ เพื่อนๆ ถ้าเอาไปประยุกต์ใช้ก็สามารถเพิ่มไอคอนหรือว่ารูปภาพในการคลิกแบบตัวอย่างเข้าไปก็ได้เนี่ยแบบนี้นะครับ ในที่นี้มันหารูปไม่เจอมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ โอเค เข้าใจนะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ